พอพอพอ พอแล้วเออกัก พอแล้ว
ไอ้ที่ลองทำของอยู่
โอ้ ย รุ่นใจหายใจความน้ำ ปึ๊บ โอ้ยบติงเลยว่ะ เอาลงแล้วลงแล้ว เอาลงแล้วลงแล้ว เป็นได กัดเฉียวยุ่มดากใส่แล้วรุ่นนี่ ไอ้เล็ก โอ้ โอ้ รถมันก็แห้งแล้ววะ โอ้เอาไปอีหลีเว้ย โอ้หลากแนวดีบ่หลากไม่เอาแล้วครับผมมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตัวแรง โอ้ มาอีกแล้วครับตัวแรง กักตีนผี ไอ้ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าเอาเรื่อง <laughs> มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตัวแรง อ่ะ คลิปนี้ครับว่าอีหยังหลายครับผม ให้ภาพมันบรรยายอย่างเดียว อ้าวดันบลงขุดบ้านเนี่ย โอ้ยว่าง ยมจะสายไฟดิ โซล่าก็รถ นั่นบานที่นี่ อ่าโอ้ยรถไปเลยดิ <laughs> รถมันจะไปก็รถแหละ ฮะ
ว่าแล้วยังอยู่ใกล้อะ
ใส่ใส่ตะกล้องเลยไหม
ใส่ตะกล้องคล่อง
มึงใหญ่ขวางไหน เอากูแขกคือไปก่อน โอ้
เรียบร้อย ใส่ตะกล้องคล่องแล้ว
ใส่พระตะกล้องบัตร มึงจะได้เสียสองขวดได้แนวนี่
เอาดึงดึงครับ
โอ้ใส่พระตะกล้องคว้างสู้ให้เว้ย
ยังเฮ็ดยังจิ สิดึงบ่อยู่นี่
ดึงแล้ว มันดันบ่ลงเนาะ
อ่าอ่าอ่าดึงดึงดึง
เอาส้มบานพี่น้อง โอ้คือเงาใช่ปะ พอพอพอ พอแล้วเออกัก พอแล้ว
ไอ้ที่ลมทับหัวของอยู่
โอ้ ย รุ่นใจหายใจความน้ำ
หลังคามันทนอยู่หลังคามันลมมาก
เงือดไหล คนขับยังบ่ยังบ่ตื่นอยู่ผู้ไทยเลยตื้อผู้ไทยเลยอันนี้เหรอเว้ย
เลี้ยวแค่ก็เลี้ยวออกเนาะ
บ่ได้โจ มันเลี้ยวท่านใครตี้ ท่านสู่ตัวอีกแล้วไปแม่กัวแขกบ้านเจ้า <laughs> โอ้ยหลังคาเรานี่เหลือบ่เนาะ ปึ๊บ โอ้ยบ่ติงเลยว่ะ เอาลงแล้วลงแล้ว เอาลงแล้วลงแล้ว เอาเอาผ่านผ่านลูกน้องผ่าน บ่ถือดอก ฮึบ นี่ เรียบร้อย เห็นไดบ้านี่ โอ้ ลงแล้วเรียบร้อยเออ เออ แต่ไม่ใช่ได้คอนเทนต์บ้าๆนี่ โอ้ออกอยู่เว้ย โอ้ลูกน้องไหม มึงคนขับเนี่ย เป็นได กัดเฉียวยุ่มดากใส่แล้วรุ่นนี่ ไปเน็ก โอ้ ใช่ละบาทนี่ นี่ฮะตัวแรง ตัวแรงไอของหมู่บ้าน ล่องจากไอ้ล่องจากเสียแปง เนี่ยครับแห้งก็รถเสียแปงหมดนี่คันนี้ บอกแล้วโอ้ เอาต้นนี้ออกสักก้อนแน่หัวหน้าเอ้ย เอาต้นไม้ไปอีกเหรอ ว่าง ว่างเอาต้นนี้สักก้อน <laughs> เอาผม เล็ก เอายังไงบาน ฮึบ นี่ มึงบอกออกบ่มึงบอกออกบ่เอา งัด เออ โอ้ต้นนี่เหนียวเว้ยต้นน้อยๆนึง อ่ะ <laughs> เออ เอออยู่ได้บ่ <laughs> ล่มได้แล้วครับแต่ว่าออกนี้บ่ได้บาดเนี่ย เอา เอาน่าจะได้ครับบาดเนี่ย เรียบร้อย ล่มได้แต่เอาออกไปบ่ได้ ฮะ โอ้ รถมันก็แห้งแล้ววะ ใจเย็นใจเย็นทุกพี่เอ้ย โอ้โอ้ ไปใส่อีกบาน โอ้ตะกล้องเราหันหันกล้องน้ำบ่ทันเฮ้ย อืมไปเฮ็ดผุนต่อเสย
ว่าจะเอาอันต้นไม้เข้าไปพุ่น
โอ้แต่สิตอดเด้ มาแล้วครับมาแล้ว เอามาลุ้นซอยเพิ่นครับว่า เพิ่นจะเอาออกได้บ่ ยังมาเนี่ย ใส่โซ่บ่
ดึง
ฮะ
เป็นยังก่อน
โซ่บ่
ดึงยังไงอ่ะ
ขึ้นไปเลยเนี่ย
ดึงไม้ไหน
ดึงละ
ไล่เนี่ย
ดึงไม้ลักไฟไปอยู่นี่
เออ เห็นบ่
เอาเอา
ไปตาม
ตำไปรวดแล้วนี่ ขึ้นแล้วหักกันนะแม่
ขึ้นแล้ว
ยังขึ้น
หัก
หากบ่หากขึ้น
ขึ้นแล้วเนี่ย
คนแล้ว
อ๋อเถื่อน
เงาบ่อันนี้ลูกน้องว่าไม่กระโพด
โอ้
เย็นไว้บ่พี่เออได้ เออเย็นไว้บ่เนาะโอ้ สามขวดได้มาแรงเนี่ยออกไปนี่
เออ
สามขวดได้มาแรง
เออ
มาสามกว่าเป็นมา
สามขวดสามขวดได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดคอนเทนต์ให้สักก้อนน่ะต้นนั้น
ตกใจก็ข้าว
นั่นน่ะก็นั่นน่ะ
สามโค้งข้าวแล้วบ้าน มีแห้งแล้ว
เอามึงก็น่ะ ไปอีบ่เอา งั้นจะไปฟาดรถบ่ โอ้เอาไปอีหลีเว้ย โอ้หลากแนวดีบ่หลากไหม โอ้ไป โอ้ยมันเอาไปอีเลยเว้ย
แบบนี้มา
โอ้ยมันก็ต้นยาวให้เนาะ
จะออกไปในละบาท
เอาเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยลากก็สิว่าลากไม่
ผู้ใดบ้าเหตุ
เว้ย
ผู้ใดบ้าเหตุ
เฮ็ดเองแล้วพี่ เฮ็ดไงมึงอยู่ล่างเนาะ
โอ้ย
ตามมามาลากเอาเลยมา
ไอ้แม่นรถเขาแขกว่าไรได้นี่รถมันสิไล่
บ่ได้บ่ได้ แต่แม่นรถอันแม่นรถเฮาบ่ได้เนี่ยนี่
บ่ได้อีพี่